ครับ ลำ standard นะครับที่ฝาไปเหยอนะครับผมก็ได้แกะมาดูแล้วนะครับ สังเกตดูสายแพนะครับ ปิ้นขาดไปเลยนะครับ เดี๋ยวแว่นขยายส่องใกล้ๆ อ่ะเห็นยังเนี่ย อืม ดูนะฮะ ปิ้นขาดเลยนะครับเข้าใจครับเข้าใจนะครับว่า คงจะแกะมาแล้วนะครับโดยกระชากสายแพออกโดยไม่ยอมปลดคลิกล็อกนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับสายแพก็ขาดเช่นกันนะครับ ตัวข้างล่างนะจะเห็นไหม เดี๋ยวแว่นขยาย อ่ะ อืม เห็นไหมด้านล่างสีดำๆนะสายแพขาด ก็ ลำนี้นะครับตกน้ำมา ก็คือแผงวงจรตัวนี้นะครับก็ไม่รู้จะเสียหรือเปล่า อาการการแก้ต่อไปนะครับก็คือมอเตอร์ผมมีเปลี่ยนนะครับ ก็คือตัวนี้นะจะเป็นมอเตอร์ย้ำติดกับสายแพมาเลยนะครับเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนมอเตอร์ทั้งลูกนะครับ ผมก็จะเปลี่ยนมอเตอร์ลูกนี้นะครับแล้วเปลี่ยนสายแพใหม่นะครับ ลำตกน้ำมาก็ไม่รู้ว่าบอร์ดแผงบนจะเป็นไรเปล่านะครับ ก็คือเจ้าของบอก จุ่มน้ำด้านล่างกล้องหน่อยนึงแต่จริงๆแล้วมาถึงกระดองบนนะครับจะสังเกตดูนะครับว่า กระดองบนนี้นะถูกจุ่มหน่อยนึงนะท่านสังเกตสติกเกอร์นะครับสีขาวๆเขาไม่ดีใจนะครับ สติกเกอร์ตัวนี้นะครับถ้าถูกน้ำเมื่อไหร่นะมันจะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับอันนี้มันมีเปลี่ยนเป็นสีแดงหน่อยนึงแล้วนะแสดงว่ามีการจุ่มมานิดนึงแล้วนะครับบอร์ดด้านบนเนี่ยครับ ก็เดี๋ยวจะลองดูนะครับ